สวัสดีครับคริสนะครับวันนี้บ้านคริสจะมีปาร์ตี้เนาะคริสก็เลยจะมาทำลาบทอดกันนะครับเมนูนี้มันก็เป็นเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูเนาะแค่ผสมผสมแล้วก็เอาทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันแล้วก็ปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทอดได้เลยนะครับ แต่ว่า ความพิเศษของลาบทอดของคริสในวันนี้ก็คือจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแล้วก็มีเทคนิคในการชิมลาบนิดนึงก่อนที่จะเอาไปทอดนะครับว่ารสชาติมันโอเคหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิคในการชิมเป็นยังไงรับรองว่าไม่ได้ชิม จากหมูสดๆแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามให้คริส ฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะสื่อสารกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเค subscribe กันแล้วใช่ไหมครับถ้าซับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำลาบทอดกันดีกว่าครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเตรียมน้ำของลาบกันก่อนเลยนะครับคริสจะเริ่มจาก พริกป่นนะครับ พริกป่นคริสใช้1ช้อนชาพอ เดี๋ยวจะเผ็ด ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ เปลี่ยนใจ ข้าวคั่ว2พริกป่น2แล้วกันนะครับเพราะว่าหมูเรา ประมาณ300กรัมก็เยอะอยู่ ข้าวคั่วพริกป่นแล้วนะครับก็ น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะคริสเอา2ช้อนโต๊ะเลยน้ำมะนาวนะครับคริสเป็นคนทานเปรี้ยวเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลากับน้ำมะนาว1ต่อ1มะนาว2ก็น้ำปลา2นะครับ ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะครับสักนิดหนึ่งประมาณเศษ1/4ช้อนชาพอใช้ไม่เยอะแค่ใช้ตัดรสให้เขาเข้ากันนะครับ ในส่วนนี้ถ้าใครถนัดจะใช้ ผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสอะไรก็ตามสะดวกเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ คนให้น้ำตาลเขาละลายให้หมดนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูนะ อย่าให้น้ำตาลเขาเหลือเป็นก้อนนะครับให้เขาละลายให้หมดไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาทานแล้วมันจะหวานเป็นหย่อมๆแบบที่คริสพูดเป็นประจำนะครับ โอเค ก็น้ำตาลละลายหมดแล้วของคริส พอน้ำตาลของเราละลายหมดเนาะคริสก็จะใส่หมูสับลงไปเลยหมูสับที่คริสใช้เนี่ยเป็นหมูสับติดมันนะครับ ใส่ลงไป ก็คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน โอเคนะครับพอเรา คลุกเคล้าจนหมูกับส่วนผสมน้ำลาบที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เรียบเข้ากันเรียบร้อยเนาะคริสมีวิธีชิมละ เราจะไม่ชิมแบบว่า <laughs> ชิมหมูสดๆนะ ไม่ดีคริสจะเอาแบ่งไปสักนิดนึงนะครับ ประมาณเนี้ย ใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ไปเวฟนะฮะให้เขาสุกแล้วก็ลองชิมรสดูเดี๋ยวคริสขอเอาไปเวฟแล้วชิมรสดูนะครับ โอเคนะครับคริสก็เอาเขาไปเวฟมาหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคริสจะชิมว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ โอเคละสำหรับคริสนะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดน้อยๆเนาะหอมข้าวคั่วนิดๆหลังจากที่เราเอาไปเวฟแล้วชิมแล้วนะครับถ้าใครรู้สึกว่าขาดอะไรก็ปรุงเลยนะครับแต่ของคริสโอเคละเดี๋ยวอาจจะเพิ่ม ข้าวคั่วไปอีกสักนิดนึงแต่เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้พอรสชาติของหมูของเราได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวพักหมูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคริสจะใส่หัวหอมนะครับ โอเคนะครับคริสก็ซอยหอมบางๆนี้เนาะแล้วก็ใส่ลงไปในหมูสับของเรา ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ เล็กน้อย แล้วก็ จะมีผักชีฝรั่ง หรือผักชีใบเลื่อย ซอยนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นลาบทอดนะครับทุกอย่างมันจะปนอยู่ในเนื้อหมูหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซอยให้เล็กกว่าปกตินะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ไปในหมูเช่นกัน เสร็จแล้วก็มาถึงต้นหอมนะครับ ต้นหอมซอยก็ ซอยละเอียดเหมือนกันนะครับ ปกติถ้าเราใส่ในลาบเราจะหั่นค่อนข้างเป็นท่อนเนาะ แต่นี้เราเป็นลาบทอดนะครับเราก็จะ ซอยให้ละเอียด เพื่อที่จะให้เขาผสมไปในเนื้อหมูของเรา พอต้นหอมซอยของเราได้อย่างนี้นะก็ใส่ไปในหมูเช่นกัน โอเคทุกอย่างอยู่ในหมูหมดแล้วนะครับวันนี้คริสไม่มีสะระแหน่นะครับพยายามจะหาซื้อแล้วปรากฏว่าไม่มีขายสักร้านหนึ่งที่บ้านก็ไม่ได้ปลูกด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ใช้สะระแหน่ ถ้าเพื่อนๆมีสะระแหน่ให้ใส่สะระแหน่ลงไปด้วยนะครับ โอเคพอเราใส่ทุกอย่างไปแล้วเนาะคริสจะใส่แป้งลงไปนะครับเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ แป้งอันนี้เนี่ย จำง่ายๆว่าหมูขีดหนึ่งแป้ง1ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครไม่มีแป้งทอดกรอบที่เป็น แป้งเหมือนโกกิอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ใช้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะครับบางสูตรก็ใช้แป้งข้าวโพดนะครับแต่โดยปกติเวลาคริสไม่มีแป้งที่จะใช้สำหรับชุบทอดเนี่ยคริสจะใช้แป้งสาลีนะครับไม่ค่อยได้ใช้แป้งข้าวโพดเท่าไหร่ พอได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสจะขยำให้ทุกอย่างเข้ากัน วันนี้ใช้ถุงมือเพราะว่ามันต้องแสบมือแน่ๆเพราะมันมีพริกมีอะไรนะครับก็เลยใช้ถุงมือ จะใช้ช้อนมันก็ไม่ถนัด เพราะเดี๋ยวเราต้องปั้นด้วยนะครับ พอเรานวดหมูของเราจน สวยงามเป็นเข้ากันทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะประมาณลูกชิ้นที่เราทานกันตลาดตามตลาดทั่วไปนะครับ พอปั้นเรียบร้อยเนาะคริสก็เอาเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันของเราเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ ปั้นหมูของเราประมาณนี้เนาะพยายามเพื่อนๆพยายามปั้นให้แบบว่าขนาดเขาใกล้เคียงกันนะครับเวลาสุกอะไรเงี้ยเขาจะได้สุกพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวคริสจะเอาหมูของเราไปทอดนะครับด้วยอุณหภูมิ180องศาเนาะใช้เวลา12นาทีนะครับพอครบ12นาทีปุ๊บเราก็จะเอาหมูของเราออกมาแล้วก็กลับข้างแล้วก็เข้าไปทอดต่ออีก6นาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่หมูของเราครบ12นาทีแรกดีกว่าเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคจ้านี่คือหน้าตาของลาบเราเนาะ12นาทีผ่านไปนะครับ เดี๋ยวคริสจะกลับด้านเขานะครับเอาข้างล่างขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าลาบทอดของเราเนี่ยมันไม่ได้ทอดในน้ำมันเนาะมันจะไม่มีน้ำมันที่ช่วยในการพยุงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะดูแบนๆสักนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร กลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน ให้เขาสม่ำเสมอ โอเคประมาณนี้นะครับสวยงามดีนะครับเดี๋ยวคริสเอาเขากลับไปทอดต่ออีก6นาทีด้วยความร้อนเท่าเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเสิร์ฟกันเนาะตอนนี้หอมฉุยละ ลาบของเรา 6 นาทีครั้งที่ 2 นะครับ ก็ดูดีเนาะเดี๋ยวคริสจะลองผ่าออกมาสักลูกหนึ่งว่าข้างในสุกไหม โอเค ข้างในสุกดีสวยงามนะครับ ลูกนี้เดี๋ยวคริสขอไปชิม ก็เดี๋ยวที่เหลือก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรละ โอเคครับ ลาบทอดจากหม้อทอดไร้น้ำมันของเราก็พร้อมเสิร์ฟเนาะเดี๋ยวคริสขอตกแต่งนิดนึงนะครับ ก็วันนี้คริสก็จะเสิร์ฟคู่กับแตงกวานะครับ มีโหระพา ผักชีฝรั่ง แล้วก็กะหล่ำปี พร้อมกับ ผักกาด ผักสลัดนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวคริสขอตกแต่งนิดนึง เอาข้าวคั่วนะครับ โรยลงไปนิดนึง โอเค เรียบร้อย แค่ให้แบบ ดูเป็น decoration เนาะข้าวคั่วไม่ได้ต้องการอะไรจากมันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลาบทอดของคริสเนาะทำง่ายๆเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรมากเลยเนาะผสมผสมผสมปั้นปั้นปั้นแล้วก็มาทอดนะครับ จะทอดในน้ำมันหรือจะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ทอดที่ไหนเท่านั้นเองเนาะมีเคล็ดลับนิดนึงเนาะเพื่อนๆสามารถเช็ครสชาติของลาบทอดของเราได้เนาะพอเราผสมทุกสิ่งอย่างเราก็ลองไปแบ่งมาสักนิดนึงแล้วก็ไปเวฟดูว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะก็จะปรุงเพิ่มหรืออะไรไงก็ว่ากันนะครับ หลังจากที่ชิมแล้ว เรียบร้อยกับเมนูง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นกับข้าวก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ ทุกคนฝากด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้พบกันบ่อยๆ เวลาคริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปทานก่อนนะครับลาบของคริสกำลังร้อนๆเลย แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ ทุกคน enjoy your cook นะครับขอให้มีความสุขกับลาบทอด แล้วไว้พบกันใหม่เมนูหน้าครับบ๊ายบายครับ